สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใครที่ปลูกพริกมะเขือพืชผักสวนครัวอื่นๆ ไม่เขียวไม่งามต้นโทรมเรามาทำสูตรง่ายๆ สูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้เมื่อเราทำมาลดต้นพริกพริกของเราก็ติดดอกออกผลมีให้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ ส่วนมะเขือก็จะมีแมลงมารบกวนทำให้ติดดอกออกผลน้อย เราก็ทำสูตรนี้มาลดมะเขือก็เริ่มที่จะติดดอกแล้วค่ะ เราเริ่มมาทำสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำประมาณ 1 ลิตร แล้วต่อมาก็จะใช้ยาพารา 1 เม็ด ยาพาราก็จะช่วยป้องกันโรคเชื้อรา แก้โรคใบเหลือง แล้วก็แมลงต่างๆค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปจำนวน 1 ซอง จะเป็นกาแฟสำเร็จรูป หรือกาแฟคั่วบดก็ได้ค่ะ กาแฟนั้นเขาจะมีธาตุไนโตรเจนสูง ก็จะช่วยบำรุงต้น และก็ยังช่วยป้องกันแมลงอีกด้วยค่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน 1 ช้อน เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งใบให้เขียวงามอีกด้วยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบ แล้วก็ช่วยป้องกันแมลงเราใช้ 1 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมนั้นให้เข้ากันค่ะ ส่วนวิธีการใช้เราก็จะมาเจือจางกับน้ำ 5 ลิตร เดี๋ยวเราไปรดต้นพริกกันเลยค่ะ สารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยน้ำนี้ก็จะช่วยกระตุ้นในการติดดอกออกผลดี แล้วก็ยังช่วยให้ต้นพืชนั้นเขียวงาม เมื่อต้นเขียวงามเวลาติดดอก ดอกของเขาก็จะไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ผลก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ พริกของเราก็จะมีการติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่าย สามารถรดพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ ส่วนมะเขือเปราะที่เราปลูกไว้ก็จะมีแมลงมารบกวนอยู่บ่อยครั้ง เมื่อมีแมลงมารบกวนก็จะทำให้เขาต้นโทรมและไม่ติดดอกและไม่ออกผล เราก็จะนำสูตรนี้มารดอยู่เป็นประจำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ1ครั้ง มะเขือของเราก็เริ่มฟื้นตัวและติดดอกออกผลดกมากเลยค่ะ นี่คือต้นฝรั่งที่เราปลูกไว้ ปลูกใหม่ๆ ต้นเขายังเล็กและไม่โต เราก็ใช้สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นฝรั่งของเราพุ่มใหญ่และโตไวค่ะ สูตรนี้สามารถรดพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพืชผักสวนครัว ก็นำสูตรนี้ไปใช้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ